Grow a Garden สาม สภาพอากาศสุดหายากใน map บางที หนึ่ง เดือนเนี่ยยังไม่มาเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูเลยครับ แล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มี ไอ ดี Grow a Garden ก็อย่าลืมแวะไปดูที่ Wolf Shop X เริ่มต้นที่ ห้า บูทเท่านั้น มีทั้งแรคคูนดิสโก้แมลงปอ ฝาก Wolf Shop X ไว้ในใจด้วยนะครับ ส่วนลิงก์อยู่ที่หน้าช่องเลย ใครนะครับที่ยังไม่มีเจ้าแรคคูนกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ชื่อไว้ด้านล่าง แรคคูนอาจจะเป็นของน้อง อย่างแรกครับเพื่อนๆก็คือสภาพอากาศดิสโก้นี่ถือว่าเป็นสภาพอากาศที่เจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนมากแล้วแจนเดลเนี่ยจะเป็นคนเสกให้พวกเรานะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ เพราะแบบมันมีเพลงให้ฟังด้วย อันดับที่ สอง ครับเพื่อนๆ ก็คือสภาพอากาศภูเขาไฟครับทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากดิสโก้เลยครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันอลังการกว่านะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าภูเขาไฟเนี่ยเป็นของ map Natural Disaster นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเขาจะ collab กัน อันดับที่ หนึ่ง ครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ใครที่ตอบถูกใจนะครับ เอาแรคคูนไปเลยทุกคน อ๋อ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมของพี่กันด้วยนะครับ